สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับช่องคนหมีรีวิวนะครับ หายไปนานเลยครับผม พอดีช่วงนี้ติดงานนะครับ จริงๆผมจะรีวิวคลิปนี้ตั้งแต่ตอนที่ข้อมูลตัวนี้ออกมาแล้วนะครับผม แต่ว่าพอดีช่วงนั้นยุ่งๆนิดนึงก็เลยมาขออัดคลิปวันนี้แทนละกันนะครับผม วันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครนะครับ คราวนะครับผมที่เป็น Moonlight นะครับ ก็คือของคราวเนี่ยจะเป็นธาตุแสงนะครับ ชื่อว่า Last Rider Krau นะครับ ก็คืออารมณ์เหมือนยังไงผมไม่แน่ใจว่าจะแปลไทยยังไงนะจะเป็นไรเดอร์คนสุดท้ายนะครับ <laughs> ฟังแล้วดูเหมือนอารมณ์เป็นแบบไอ้มดแดงอะไรพวกนี้นะครับผม Last Rider Crown นะครับ ก็คือจะเป็น Knight เหมือนเดิมนะครับ เป็นอัศวินนะครับผม แล้วก็ธาตุแสงนะครับผม อ่า Imprint ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเป็น Critical Hit Chance อ่าเพิ่มโอกาสการติด Critical Hit นะครับผม แล้วก็ตัวละครข้างๆในเขียนว่าเป็น Wild Card Capable of Handling Anything นะครับ ก็คือเป็นไพ่ลับนะครับผม ไพ่ตายนะครับ เพื่อไว้จัดการที่สามารถจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม เอาวันนี้เรามาดูคลิปกันครับผม มาดูไปด้วยกันนะครับ
Things. Crow, code number double O.
นะครับ Crown มี code number นะครับ เพราะว่าอารมณ์เหมือนกับว่าเป็น Android นะครับผม code number ศูนย์ศูนย์นะครับ
Standing by. All systems online.
อ่ามาดูตรงนี้นะครับอ่าคำอธิบายตรงนี้ก็บอกว่าเป็น leader ของเอ่อ Mechanical Empire Terranor Special Force Team เซเว่น หรือคือเป็นเป็นหัวหน้าทีมนะครับของกลุ่ม Special Force นะครับของเอ่อ Terranor อันนี้มันแปลยากนิดนึงก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มจักรกล เป็นกลุ่มกองรบพิเศษจักรกลของเทรานอร์นะครับ ทีมที่เจ็ดนะครับผม แล้วก็เขาจะถูกอมอบหมายนะครับให้รับงานที่เป็นงานที่ค่อนข้างหินนะครับ หรือว่ายากนะครับผม โค้ดก็คือศูนย์ศูนย์นะครับ
Let's go, Siegfried. I'll show you how I do things.
แว้นมาเลย นะครับผม ความเท่กินขาดนะครับผม
라스트 라이더 크라운은 기계화 제국 타라노르에
อืมคืออย่างที่บอกนะครับ เป็นหัวหน้าทีมชุดหน่วยรบพิเศษเครื่องจักรกลนะครับผมของเทรานอร์นะครับผม
서 성공 확률이 낮은 특수 임무를 담당하는 칠 반의 지휘관입니다. 그리 고 과 학기술국 에서 복원한
ก็มักจะถูกมอบหมายให้กับภารกิจที่ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็มีโอกาสสำเร็จต่ำนะครับ แล้วก็เขาเป็น Heir นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับอารมณ์เหมือนเป็น Heir Covenant นะครับผม ซึ่งในในโลกของ Epic Seven ก็จะมี อิซิเรียใช่ไหมแล้วก็มี Crown แล้วก็มี Ludwig นะครับผม แล้วก็มีตัวอื่นๆนะครับผม ส่วน Crown เนี่ยจะเป็น Heir ของ Siegfried นะครับผม อารมณ์ Heir นี่จะเรียกว่าไงดีเป็น ผู้สืบทอดเหรอ เอาเราเรียกว่าแอร์แล้วกันนะครับผม เป็นเอ่อหรือว่าผู้ที่ถูกเลือก อันนี้อาจจะใช่ผู้ที่ถูกเลือก เป็นผู้ที่ถูกเลือกของซิกฟรีดนะครับผม ซึ่งซิกฟรีดในในตอนนี้เนี่ยก็จะคือจะเป็นเหมือนกับว่า เดี๋ยวผมดูอธิบายต่อไปดีกว่า
로스트 테크놀로지 기동병기 신수 지크 프리드의 계
นะครับ เขาบอกว่าเป็น lost technology นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีที่สาบสูญนะครับผม เป็น mobile weapons ก็คือเป็นอาวุธ
생자이기도 합니다.
ที่เคลื่อน
과거 타라노르 서부 에서 생 겨난 반란단체 호문클루스를 진압하 기 위해
ใช้เคลื่อนไหวนะครับ ทีมเจ็ดด้วยนะครับ
칠 반의 인원과 돌입하지만 흩어진 상태에서 이엠피 공격을 당해 장비가 전부 고장나게 됩니다. 반란단체의 대장 프리드리히는 크라우와 똑같은 복장으로 위장하여 부대원들을 공격했고 결국 크라우는 모든 부하들을 잃고 맙니다. 가까스로 프리드리히를 쓰러뜨리고 그가 발견한 것은 세계를 무너뜨리기 위해 만든 안드로이드 세크레
นี่ครับที่พีคกว่านั้นก็คือเฟรดริชนะครับที่จริงๆในโลกของ Epic Seven โลกปกติเนี่ยเป็นพระราชาใช่ไหมครับส่วนคราวเนี่ยก็จะรับใช้เฟรดริชนะครับผมส่วนในโลกนั้นเนี่ยเฟรดริชเหมือนเป็นทีมกบฏนะครับผมก็ใช้แผนกลลวงอะไรสักอย่างทำให้ลูกน้องของในคนในทีมของคราวนะครับก็คือตายทั้งหมดนะครับผมเหลือคราวคนเดียวเสร็จแล้วในคราวก็ปราบฟิลดริชได้นะครับผมเสร็จแล้วก็เจอ Android นะครับ Secret นะครับผมเป็น Android ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทำลายล้างโลกนะครับ มันพีคตรงที่ว่าเกม Epic Seven เนี่ยตอนนี้เผยออกมาแล้วว่าจะมี เอ็ม แอล สองตัวนะครับ ตัวแรกคือ Crown นะครับ ตัวที่สองเนี่ยเป็น Secret นะครับผม ก็คือ เจ แว่น ของเราเองนะครับ
였는데요. 그 임무 이후 절대로 투구를 쓰지 않고 일 인 부대로 진행
หลังจากนั้นนะครับผม Crown ก็คือไม่ใส่หมวกอีกเลยนะครับผม แล้วก็ทำงานคนเดียวนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการฝังใจได้ก็ได้นะครับ ที่ว่าก่อนหน้านี้เคยทำภารกิจแล้วใส่หมวกนะครับผม แล้วก็มีคนฟิลเดรดก็คือไปเลียนแบบนะครับ แล้วก็ใช้กลอุบายทำให้คนในทีมของคราวนะครับ ตายทั้งหมดนะครับผม นั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ใส่หมวกนะครับผม แล้วก็ทำงานคนเดียวนะครับผม
지만 자신을 주인으로 인식한 세크레트를 떠맡게 됩니다.
อ่า มาแล้วครับ อันนี้เจแวนของเรานะครับ น่าจะเป็นคอนเซปต์ประมาณนี้นะครับ ก็คือ Android Secret เนี่ย เอ่อ คือตอนนั้นที่เจอ Android Secret เนี่ย Android Secret ก็คือถือว่า Crown เนี่ยเป็น Master นะครับ หรือก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น อะไรเป็นเจ้านายของเขานะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย Secret ก็อยู่เคียงข้าง Crown ตลอดนะครับผม
처음에 는 동료 들이 죽 게 된 원인 을 세크레
แล้วก็ตอนแรกเนี่ย เอ่อ Crown เนี่ยไม่ค่อยชอบ Secret นะครับ เพราะว่าเขาเป็น Secret เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมของเขานะครับตายทั้งหมดนะครับผม
로 여기며 혐오하고 원망하지만 점차 인간의 감정과 개념을 배워가는 그녀의 모습을 보며 서서히 동료로 받아들이게 됩니다.
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าเห็น Secret บ่อยขึ้นทำภารกิจร่วมกันนะครับผม Crown ก็เลยเหมือนกับว่ายอมรับ Secret นะครับให้เป็น เอ่อ เป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์หรือเพื่อน อ่าเขาเรียกว่าอะไรดี พวกพ้องอะนะครับ <coughs> อ่ะ มาดู introduction ครับผม
라 스트라이더 크라운은 광속성 오 등급 기사입니다. 전반적으로 무난한 능력치를 가지고 있고 생명력과 방어력이 높은 편인데요. 각인 해방으로 아군의 치명 확률을 보완
อ่ะ อันนี้คนที่อธิบายนะครับบอกว่า Crown เนี่ย stat เป็นอารมณ์ประมาณ balance มากๆนะครับผม แล้วก็จะเน้นไปที่ defense กับ เอช พี นะครับผมก็คือพลังป้องกันกับเลือดนะครับผมที่จะค่อนข้างสูงนะครับ ส่วน imprint release เนี่ยถ้าเป็นทีมก็คือเพิ่มโอกาสการเกิด critical hit นะครับให้กับแถวล่างนะครับผม สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ เอส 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 นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็น imprint concentration ก็คือเพิ่มเลือดตัวเองนะครับผม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
거나 각인 집중으로 자신의 생명력을 강화할 수 있습니다.
ก็ราศี Pisces นะครับผม มารับสกิล
삼 스킬 기동병기 지크프리드입니다. 지크프리드를 소환하여 적
อันนี้คือสกิลสามนะครับ สกิลสุดท้ายก็คือจะเรียกซิกฟรีดออกมานะครับ โจมตีศัตรูทุกตัวนะครับ แล้วก็จะแจก buff Immunity นะครับ ให้กับทีมนะครับสอง turn นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย สกิลนี้นะครับผมจะทะลุเกราะนะครับผมไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับ แต่ว่าไม่ทำจะไม่เกิด critical hit hit แน่ๆนะครับผม แล้วก็พลังค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับเลือดสูงสุดของ Crown นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยยังไม่พอนะครับ ค่าความเสียหายจะเพิ่มขึ้นทุกๆครั้งที่สกิลนี้ถูกใช้นะครับผม แล้วก็สามารถ stack ได้สามรอบนะครับผม ส่วน skill Enhance เนี่ย up level นะครับผมจะลด cooldown หนึ่ง turn นะครับที่ level สามนะครับ นอกจากนั้นก็เพิ่มค่าความเสียหายนะครับผมตัวนี้สกิลนี้ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ คือเจ็ด turn นะครับผมพอลบ cooldown ไปเนี่ยก็จะเหลือหก turn นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันพิเศษตรงว่า Soul Burn Effect เนี่ยถ้าเราใช้สิบ soul นะครับแต่ก็คือลูกแก้ววิญญาณหนึ่งดวงเนาะสกิล cooldown เนี่ยจะลดลงไปอีกสอง turn นะครับผมนั่นก็คือว่าถ้าเราเริ่มมานะครับมีลูกแก้ววิญญาณอยู่หนึ่งดวงเนาะหรือสองดวงนะครับ คราวเนี่ยถ้าเร็วหน่อยก็เปิดครั้งแรกได้เลยครับ กด Soul Burn ปุ๊บเนี่ยสกิลที่สามนะครับจะใช้ได้ครั้งต่อไปก็คืออีกเจ็ด หนึ่งหรือหกนะครับสอง ห้า สี่ก็ประมาณอีกสี่ turn เนี่ยผมก็จะใช้สกิลนี้ได้อีกรอบนะครับผม
전체를 공격한 후 아군 전체에게 이 턴간 면역을 발산시킵니다. 방어력을 관통하며 치명타가 발생하지 않습니다. 자신의 최대 생명력에 비례 피해량이 증가하는데요.
อ่ามาดูครับ
이 스킬은 사용할 때마다 피해량이 증가하며 최대 삼 회 중첩됩니다. 소울 열 개로 삼 스킬의 쿨타임을 이 턴 감소시킬 수도 있습니다. 이 스킬 코드 넘버 더블 오.
สกิลที่สองนะครับเป็น code number double O นะครับ นึกถึงกันดั้มเลยผม อันนี้หลังจากเมื่อโดน โจมตีนะครับด้วย skill ที่โจมตีหมู่นะครับผม จะลด skill cooldown ของ Last Rider Krau นะครับหนึ่ง turn นะครับผม แล้วก็เพิ่ม barrier นะครับให้กับ พวกเรานะครับทุกคนหนึ่ง turn นะครับ ส่วนความแข็งแรงของ barrier เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนเลือดสูงสุดของ Last Rider Krau นะครับผม แล้วก็ barrier เนี่ยเอฟเฟกเนี่ยก็คือจะให้ แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผม ส่วน skill ที่สองถ้าอัพเต็มเนี่ยก็จะเพิ่ม barrier ความแข็งแกร่งของ barrier นะเพิ่มค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็คือถ้าอัพเต็มเนี่ยจะเพิ่มอยู่ประมาณ สามสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่า ค่อนข้างเยอะนะครับผม
전체 공격 피격 후 스킬 쿨 타임이 일 턴 감소 하고 아군 전체에게 일 턴간 보호막을 발생시킵니다.
บวกกับเลือดคราวที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ
보호막은 자신의 최대 생명력에 비례 증가합니다. 보호막 효과는 한 턴에 한 번만 발생
โอ้เห็นไหมครับ อันนี้คือโดนซีเซเบโลนาสวนนะครับ คือถ้าเอาไปพร้อมกับโรนานี่คือเพิ่มเลือดนะครับ เพิ่ม barrier ต่อนะครับ
합니다. 일 스킬 처단입니다. 검기로 적을 공격한 후
ต่อไป skill ที่หนึ่งนะครับ ลืมบอกไปนะครับ skill ที่สองเมื่อกี้เป็น skill passive นะครับผม ก็คือ ไม่ต้องกดใช้นะครับ แสดงผลอัตโนมัติเมื่อ เงื่อนไขนะครับ เมื่อเงื่อนเขาเรียกว่าอะไรนะ condition submit เงื่อนไขได้ถูก ทำให้สำแดงผลนะครับผม skill ที่หนึ่งเนี่ย Last Rider Krau นะครับ จะโจมตีศัตรูนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม speed ให้ตัวเองหนึ่ง turn นะครับผม พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลือดสูงสุดของตัวละครนะครับผม ส่วน skill นี้ skill Enhance ก็คือเพิ่มเลเวลเนี่ยจะบวกแค่ damage นะครับผม มากสุดเนี่ยจะบวกอยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
자 신에게 일 턴 간 속도 증가를 발생시킵니다. 일 스킬 역시 자신의 최대 생명력에 비 해 피해 량이 증가합니 다.
จริงตัวนี้ ผมว่า speed ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่า ต้องการถึงตัวเองให้ถึง turn ตัวเองนะครับให้เร็วที่สุดนะครับผม เพื่อใช้ skill ที่สาม
라스트라이더 크라운은 아군 전체 에 면역과 보호막을 발생시켜 보호할 뿐만 아니라
เรื่อยๆนะครับ แถมมีแจก immunity นะครับแจก barrier นะครับผม
삼 스킬을 자주 발동시 켜 전체 피해를 입힐 수 있는 영웅 입니다.
ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับ
라스트 라이더 크라운은 구월 십칠 일부터 만나실 수 있습니다. 고맙습니다.
Last Rider Krau นะครับ จะให้กดมีให้กดในตู้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด September นะครับ ก็คือ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับผม
십칠 일부터 만나실 수 있습니다. 고맙습니다.
อ่า เดี๋ยว มาดู status นะครับ อยู่ในเนี้ย
처음에는 동료들이 죽게 된 원인을 크라운은
นี่ครับ ดูจากคลิปนี้นะครับผมเดาได้ว่าตัว เอ็ม แอล ตัวต่อไปนะครับ น่าจะเป็น Secret นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นธาตุมืดด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะไม่ไม่ธาตุแสงซ้ำกัน สอง ตัวติดกันนะครับผม มาดู status ตัวนี้อีกรอบนะครับ Defense กับเลือดเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับ ค่า status เริ่มต้นนะครับ Speed ก็ถือว่าค่อนข้าง เยอะอยู่นะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่ผมว่าปั้นได้ไม่ยาก โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่า Last Rider Krau เนี่ยเป็นตัวที่ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัวที่เอามาจัดการกับพวกที่ใช้สกิล เอ โอ อี นะครับก็คือสกิลหมู่นะครับผม ได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เกม Epic Seven เนาะตัวที่ใช้สกิลหมู่เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวที่เจอบ่อยๆคือ Seaside Bellona เนี่ยทั้งสกิลสามนะครับหรือสกิลที่เป็นเคาน์เตอร์สวนกลับนะครับต่างเป็นสกิล หมู่ทั้งคู่นะครับผม คือ Last Rider Krau อาจจะต้องเปิดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่ม Immunity Buff นะครับให้กับเพื่อนนะครับผม เสร็จแล้วพอโดนโจมตีปุ๊บ ก็จะเพิ่ม Barrier ให้กับทางทีมนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสกิลที่สามนะครับผมก็คือ ยิ่งใช้นะครับจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สูงสุดจะ stack อยู่ที่ สาม ครั้งนะครับผม นั่นก็คือว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่าตัวคูณสกิลเท่าไหร่เนาะอาจจะอันนี้สมมุตินะครับผม ครั้งแรกนะครับตัวคูณสกิลอาจจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครั้งที่สองก็จะเป็น สิบห้านะครับ ครั้งที่สามก็จะเป็น ยี่สิบ ครั้งที่สี่ที่ใช้ก็จะเป็น สิบ นะครับผมก็จะลงมาที่เท่าเดิมนะครับผม ซึ่งผมว่า status ที่ควรปั้นของ Last Rider Krau เนี่ย ผมว่าหลักๆควรจะต้องปั้นที่ Speed นะครับผม Speed เนี่ยมาอันดับหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือจะเป็นตัวเปิดเกมก่อนนะครับ สองเนี่ยก็คือจะถึง turn ตัวเองเร็วขึ้นเพื่อที่จะสแปมหรือใช้สกิลที่สามได้แบบรัวๆนะครับผม อย่างแรกคือ Speed เนาะ อย่างที่สองก็คือเลือดนะครับ ยิ่งเลือดเยอะเนี่ยสกิลที่โจมตีครับยิ่งแรงนะครับผม แล้วก็ barrier ที่ได้เนี่ย จะยิ่งหนาขึ้นนะครับ อันที่สามก็จะเป็นในส่วนของพลังป้องกันนะครับผม พลังป้องกันเนี่ยถือว่าค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยคราวเนี่ยเป็น อัศวินเนาะ จริง base defense หรือค่าสถานะเบื้องต้นนะครับถือว่าสูงอยู่แล้วนะครับผม คืออาจจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะใส่เป็น บวกก็อาจจะโอเคนะครับ แต่หลักคือผมอาจจะต้อง ถ้าผมเปิดนะครับ ถ้าได้นะผมอาจจะเน้นไปที่ speed นะครับ เลือด ความเร็ว เลือด แล้วก็พลังป้องกันนะครับ หรืออาจจะสลับกันก็ได้ คือไปเน้นเลือด พลังป้องกัน และ speed หรือเลือด speed พลังป้องกันก็ได้นะครับ แต่คือ stat หลักๆก็ต้องมี สาม อันนี้นะครับผม ส่วน critical hit หรือ critical hit damage เนี่ย ผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยจำเป็น เพราะว่าสกิลที่สามของ Krau เนี่ยจะไม่ใช่ critical hit อยู่แล้วนะครับผม ก็คือเน้นถึกกันเร็วไปเลยนะครับผม ส่วนตัวต่อไปเนี่ย Secret มืดผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือรอลุ้นอย่างเดียวครับว่า skill จะดีขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถามว่าเปิดไหมจริงๆผมอยากเปิดมาก แต่ว่าตัวที่มี skill คล้ายๆกันเนี่ยคือมีอยู่แล้วนะครับผมแต่อาจจะไม่ไม่ได้ดีเท่านะครับ อย่างเช่นตัว Desert Gel Desert Gel Baza นะครับหรือคือบาซ่าแสงนะครับผมบาซ่าแสงเนี่ยเป็นเหมือนกันนะครับก็คือดัน turn ตัวเองนะครับพร้อมกับแจก buff เอ่อ immunity นะครับให้กับเพื่อนนะครับผมอันนั้นผมก็ไม่ได้ปั้นเหมือนกัน ก็เลยยังสองจิตสองใจนะครับตอนนี้อยากรอดู skill ของ Secret ที่เป็นเอ่อ Moonlight ก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ผมล่าสุดเพิ่งถลุงตู้ Mystic ไปนะครับ ใครดูใครติดตามคลิปก็อาจจะเห็นแล้วผมถลุงไปแล้ว แล้วก็ได้ตัวที่ต้องการมาครับ แต่ว่ายังปั้นของได้ไม่สุดนะครับ ก็ยังเสียดายอยู่ว่า <laughs> ตอนนั้นมีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน น่าจะประมาณ สองพัน นะครับ Mystic เหรียญ Mystic เนี่ยจะมีประมาณ สองพันห้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมยังไงเดี๋ยวถ้ามีคลิปของ Secret ออกมาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอธิบายคร่าวๆแยกให้นะครับผม ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอฝากไว้ด้วย skill ulti ของ Cloud อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็อาจจะฝากคลิปไว้ประมาณเท่านี้นะครับ
All systems online. Let's go, Siegfried. I'll show you how I do things.
อืมเท่ระเบิดระเบ้อนะครับ ไงวันนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ